ศาลาสิบสาม เจ้าของศาลา หัวใจของผม เต้นรัวแรงอย่างไม่เป็นจังหวะ นาทีนั้น ผมเหมือนจะวูบดับไป ได้แต่ภาวนาให้สิ่งที่อยู่ตรงหน้า เป็นเพียงแค่ความฝัน แต่หลังจากนั้น ผมมารู้สึกตัวอีกที ก็เมื่อตอนที่ได้ยินเสียงของพี่บีม สวัสดีครับทุกท่าน หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องผีปอบกันมาเยอะแล้วใช่ไหมครับ แต่คงมีน้อยคน ที่จะได้พบเจอกับผีประเภทนี้แบบจะๆซึ่งวันนี้ ผมจะมาเล่าประสบการณ์หนึ่งให้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องที่ผมเกริ่นไว้ โดยเรื่องนี้ เกิดขึ้นกับผม และพี่ชายของผมโดยตรง ผมชื่อเบิร์ด ส่วนพี่ชายของผม ชื่อบีม อายุห่างกันสองปี เราสองพี่น้องสนิทกันมาก เนื่องจากอายุไล่เลี่ยกัน เรียนโรงเรียนเดียวกัน แถมยังชอบอะไรคล้ายๆกัน พอเราย่างเข้าวัยสิบเจ็ด ด้วยความที่พ่อแม่ไม่ค่อยมีเงิน แต่เราอยากได้เงินไว้เรียนต่อ เลยตัดสินใจออกไปทำงานด้วยกันที่กรุงเทพ และไปได้งานเป็นคนงานก่อสร้าง ทำอยู่นานถึงห้าปี ก็ตัดสินใจลาออก ตอนนั้นเก็บเงินได้ประมาณหนึ่ง พอแทบไม่กินไม่ใช่อะไร ในช่วงหนึ่งเดือนก่อนเกิดเรื่องที่ผมจะเล่า คือทางหัวหน้าผม ได้ให้ผมมารับช่วงต่อจากคนงานที่เขาลาออกไปผ่าตัดหัวเข่า ผมจึงให้พี่บีมกลับบ้านที่ชัยภูมิไปก่อน ซึ่งผม ต้องมารับช่วงทำแทนที่พี่เขาลาเป็นเวลา ยี่สิบ วัน อธิบายก่อนว่า แถวบ้านผมเป็นหมู่บ้านชนบท สองข้างทางเป็นทุ่งนาข้าว และไร่มันเสียส่วนใหญ่ พอมาถึงวันที่ได้กลับบ้าน ผมก็ขึ้นรถทัวร์อย่างเช่นทุกครั้ง เมื่อถึงซอยทางสามแยก ผมต้องลงจากรถ และเดินเท้าต่อไปเอง เพราะรถสายนี้ ไม่ได้เข้าไปถึงตัวหมู่บ้าน ผมเดินเท้าไปนั่งรอพี่บีมมารับ ที่ยังศาลารอรถ จำได้ดีตอนนั้น เป็นเวลาเกือบเกือบหนึ่งทุ่ม ผมรีบติดต่อหาพี่บีม แต่โทรไม่สำเร็จ มันขึ้นว่าสายไม่ว่างตลอด ระหว่างทางฝนเกิดตกลงมาปรอยๆมีเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบแทรกมาตลอด จนเดินมาถึงศาลารอรถ ตอนนั้นจู่ๆฝนก็กระหน่ำแรงมาก ผมคิดว่าโชคยังดี ที่ฝนตกมาแรงตอนที่เดินมาถึงศาลาแล้ว ขออธิบายลักษณะโดยรอบของศาลารอรถแห่งนี้ มีต้นกำปูอยู่สองฟากฝั่ง ซ้ายขวา ไกลออกไปหน่อยหนึ่ง มีบ้านคนเลี้ยงวัวอยู่หนึ่งหลัง ฝั่งตรงข้ามศาลาเป็นทุ่งนาโล่งๆทอดยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตา ทำให้ผมเริ่มกลัวขึ้นมาดีๆเพราะสมัยเด็ก แถวหมู่บ้านเคยมีเรื่องปล้นจี้กันอยู่บ่อยๆแต่สักพัก ก็มีสายของพี่บีมโทรเข้ามา เอ็งมาถึงแล้วใช่ไหม รอไปก่อนนะ พี่ยังไม่มีรถไปรับ พี่บีมบอกกับผมว่า มอเตอร์ไซค์คงไม่ได้ใช้งานนาน ตอนนี้กำลังกระตุ้นแบตอยู่ แต่เมื่อรู้ว่าผมรออยู่ที่ศาลาไหน เขาก็มีน้ำเสียงเปลี่ยนไป เตือนว่าหากมีใครมานั่งด้วย ห้ามหันหน้าไปมอง และอย่าพูดอะไรด้วยเด็ดขาด พอผมได้ฟัง ถึงกับหัวเราะออกมา เข้าใจว่าก็คงแกล้งอำให้กลัว อย่างเหมือนตอนเด็กๆแน่ เนื่องจากพี่บีม เป็นคนขี้แกล้ง แต่สักพักพี่บีม ได้พูดน้ำเสียงจริงจังขึ้นมาอีกว่า พี่พูดจริง ไม่ได้อำผมจึงขอให้บอกเหตุผลให้ฟังก่อน ถึงจะยอมเชื่อ แต่สุดท้ายพี่บีม ก็บอกว่าแค่พูดอำเล่น เพราะกลัวผมไปปากเสียใส่คนอื่น เพราะผมเป็นคนไม่ระวังคำพูด ประเดี๋ยวนักเลงประจำหมู่บ้านจะเข้าใจผิดเอาได้ เพราะช่วงที่เรายังตัวกระเปียก แถวบ้านมักจะมีหัวโจกอายุมากแล้ว แต่ตั้งตัวเป็นนักเลงหัวไม้ ชอบรีดไถเงินชาวบ้าน หลังจากรับปากพี่บีม ผมบอกว่าต้องวางสายแล้ว เพราะมีคนขี่รถมาหลบฝน ไม่อยากจะให้ใครเห็นว่าตัวเองมีของมีค่า ผมรีบตัดสายทิ้ง แล้วเก็บมือถือไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังทันที ขณะเดียวกันก็สังเกตเห็นว่า มีมาทั้งหมดสองคน พอจอดรถ ผมเห็นว่าเป็นผู้หญิงทั้งสองคนเลยครับ ผมถอนหายใจโล่งอกขึ้นมาหน่อย ทำทีไม่มอง แต่ก่อนหน้านั้น ก็ได้แอบชำเลืองคนหนึ่ง น่าจะอายุห้าสิบกว่า ผมยาวสยายออกจากหัวยุ่งๆหน่อย สวมผ้าถุงสีดำ กับเสื้อลายสก๊อตสีเทาเก่าๆส่วนอีกคน ผมเดาว่าคงเป็นหลานสาว พอได้ยินเธอเรียกอีกคนนึกว่าน้าดวง เธอน่าจะอายุราวๆสิบเจ็ดปี เธอมัดผมด้วยยางรัดสีแดง สวมชุดพละ ซึ่งเป็นของโรงเรียนแถวบ้าน ด้วยความที่ไม่มีอะไรทำเลยคิดในใจไปเรื่อยเปื่อย แต่เผลอหัวเราะมา เพราะดันไปนึกถึงสิ่งที่พี่บีม เขาเคยพูดให้ผมขำไว้ก่อนวางสาย ทำให้สองคนนั้น จดจ้องมายังผมยังไม่พอใจ เมื่อทั้งคู่เดินขึ้นมานั่งในศาลา คนน้ามองมายังผมด้วยสีหน้าเรียบเฉย ส่วนคนหลาน ใช้หางตาปลายตามองผม ทั้งสอง นั่งอยู่ที่เดียวกันกับผมเลย เรียกว่าห่างจากตรงที่ผมนั่งแค่ช่วงแขนเดียว แล้วต่างคนต่างเงียบใส่กันครับ ในระหว่างที่นั่งรอพี่บีมมารับ จึงหยิบมือถือขึ้นมาเล่นเกม เห็นว่าคงไม่มีอันตราย เพราะคนในศาลาเป็นผู้หญิง เล่นไปได้ประมาณเกือบสิบนาที จู่ๆรถมอเตอร์ไซค์ของทั้งสองที่จอดอยู่หน้าศาลา ก็ล้มลงต่อหน้าต่อตา น้าคนนั้น จึงหันไปบอกหลานว่า ไม่ต้องลงไปช่วย จะลงไปยกรถแค่คนเดียว เมื่อน้าวิ่งลงไป ผมจึงวิ่งตามไปช่วยยกรถด้วย ทำให้รู้สาเหตุว่า เป็นเพราะขาตั้งชำรุด จึงต้องตั้งขาตั้งคู่แทน จะพังนานแล้ว น้าไม่ได้เอาไปซ่อมสักที น้าคนนั้นหันมาพูดกับผมอย่างยิ้มยิ้ม พอเดินขึ้นมาในศาลา น้าก็ขอบคุณผม แล้วก็บอกให้หลาน หันไปไหว้ขอบคุณผมด้วย น้องคนนั้น ทำตามอย่างว่าง่าย แต่เธอหันมาเพียงแค่ครึ่งหน้า จากนั้น ก็หันหน้ากลับไปนั่งเหมือนเดิม แต่สักพัก จึงหันมาแนะนำตัวเองว่า น้าแกชื่อดวง ส่วนหลานสาวที่มาด้วยกันชื่อกบ บ้านของน้าดวงอยู่หมู่บ้านถัดไป จากนั้น ผมก็บอกชื่อของผมบ้าง น้าดวงถามผมว่า ทำไมถึงมานั่งที่ศาลาเปลี่ยวๆนี้ ตามที่เข้าใจ คิดว่าแกคงกลัวผมเป็นคนไม่ดี บวกกับเราไม่เคยเห็นหน้าคราตากันมาก่อน ผมเลยเล่าความจริงให้ฟัง ว่าไปทำงานหาเงินมาเรียนต่อ เพราะไม่อยากรบกวนพ่อแม่ เมื่อน้าดวงได้ฟัง ดูเหมือนว่าจะคลายความสงสัยลงไปได้เยอะ ผมตัดสินใจเล่าว่าอยู่หมู่บ้านไหน เพราะเห็นว่าเราเป็นคนพื้นที่เดียวกัน ถึงจะคนละหมู่บ้านก็ตาม อย่างน้อย ทั้งคู่จะได้เลิกกังวล และผมจะได้มีเพื่อนคุยระหว่างรอ ในระหว่างสนทนากัน นาดวงเล่าว่าเคยทำอาชีพรับจ้างดูแลอ้อยให้กับเจ้าของสวน แต่ช่วงหลังมาถูกเลิกจ้าง เพราะประสบอุบัติเหตุภายในสวนอ้อย ทำให้ขาข้าง ใช้งานไม่ดีเท่าที่ควร นายจ้างจึงเลิกจ้าง พอทำงานให้เขาได้ไม่เต็มที่ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากไปรับส่งหลานที่โรงเรียน เมื่อผมได้ฟัง ก็พูดให้กำลังใจน้าแกไปว่า ชีวิตคนเรามันก็ต้องสู้ต่อไป วันหนึ่งก็คงจะดีขึ้น น้องกบจึงหันหน้ามามองผมด้วยสีหน้าเป็นมิตร จากนั้นผมก็รับสายพี่บีม ซึ่งพอดูเวลาแล้ว ก็ปาไปสองทุ่มกว่าแล้วครับ ระหว่างนั้นน้าดวง พูดแทรกขึ้นมาตลอด แล้วพี่ชายจะรับเมื่อไรล่ะหนุ่ม พี่บีม พี่บีม ได้ยินผมไหม ตอนนั้นพี่บีมก็คงจะขับรถมาใกล้ถึงศาลาแล้ว แต่อาจจะลืมตัดสายทิ้ง ผมจึงตัดสายพี่บีมทิ้งเอง แล้วหันมาบอกน้าดวงว่า พี่บีมคงใกล้จะถึงแล้ว ในขณะเดียวกัน ก็ปรากฏว่าฝนเริ่มซาลง แต่ยังมีฟ้าแลบเป็นสายอยู่ต่อเนื่อง สักพักก็ปรากฏเป็นเสียงคนเดิน แครบแครบแครบ ผ่านมาตรงหน้าศาลา มีแสงจากศาลา ส่องสว่างให้เห็นลมไพร เห็นว่าได้มีลุงคนเลี้ยงวัว กำลังต้อนวัวให้เดินกลับเข้าคอก เมื่อผมลองเพ่งสายตา มองไปยังบริเวณเส้นทางที่เขาต้อนฝูงวัวไป ก็เห็นว่าอยู่ไกลๆว่าบ้านหลังเล็กๆนั้น คงเป็นของลุงคนนี้แน่ คุยไปคุยมา น้าดวงได้พูดขึ้นมาว่า เดิมทีหมู่บ้านที่อยู่ เคยมีกลุ่มโจรชุกชุมมาก ยิ่งในสมัยที่น้าดวงยังเด็ก คนแก่กับเด็ก โจรมันก็ยังไม่เว้น แต่ช่วงหลังมานี้ โจรไม่ค่อยเห็น เห็นมีผีชุมมากกว่า โดยเฉพาะผีปอบ คำพูดของน้าดวง ทำให้ผมประหลาดใจ ผมได้ยินมาว่า มีหมู่บ้านเล็กๆซึ่งว่ากันว่าที่นั่น เคยถูกพวกชั่วปล้นชิงทรัพย์ ใครไม่ยอม พวกมันก็จับยิงทิ้ง แต่ที่เลวร้ายไม่แพ้การตายก็คือ การตายต้องเป็นของผู้หญิงหลายคน ที่ถูกไอ้ชั่วช้า ฉุดไปปู้ยี่ปู้ยำบางคนก็ถูกฆ่า แต่บางคน กลับมาก็กลายเป็นคนเสียสติ แต่ในเวลาต่อมา ผีปอบเริ่มออกอาละวาด จนทำให้พวกโจร ไม่กล้าเข้าไปในหมู่บ้านเลยอีก พอภายหลังเจอผีปอบจกไส้ตาย เหลือรอดกลับไปคนเดียว มันคงเอาไปเล่าให้โจรที่เหลือฟัง จึงได้เปลี่ยนที่ไปปล้นจี้หมู่บ้านอื่นแทน แต่พอเปลี่ยนไปปล้นหมู่บ้านที่ใหญ่กว่า โจรพวกนั้นก็ถูกตำรวจวิสามัญ เวรกรรมมันตามทัน หนีปอบไปโดนวิสามัญ ทุกวันนี้โจรแทบไม่มี มีก็แต่ผี เมื่อผมได้ฟัง ก็ยอมรับเลยว่าเคยได้ยินมา ไม่คิดว่าจะได้มาฟังเรื่องนี้จากคนที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้น มีจริงนะครับ ผีปอบ ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยเห็น ผมถาม มีจริงสิ เดี๋ยวเองก็คงได้เห็นกับตาตัวเอง <laughs> นาดวงพูดพลางหัวเราะ ขณะที่น้องกบ เอามือลูบท้องปล่อยๆและบอกกับน้าดวงว่า เธอหิวแล้ว น้าดวงพยักหน้าเข้าใจ แล้วหันมาบอกผมว่า เดี๋ยวน้ามา ฝากดูนางกบมันก่อน เดี๋ยวน้ากลับมา เมื่อผมถามว่าน้าดวงจะไปไหน แกก็บอกว่าจะไปหาอะไรให้หลานรองท้องหน่อย ซึ่งผมก็แปลกใจนะครับ ฝนเริ่มสางแล้ว ทำไมถึงไม่ตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์พาหลานกลับบ้านไปให้รู้แล้วรู้รอด แต่กลับเลือกที่จะทิ้งหลานไว้กับคนแปลกหน้า แล้วเดินตามฝูงวัว เพื่อไปขออาหารกับคนเลี้ยงวัวมาให้หลานรองท้อง ทั้งที่หมู่บ้านที่น้าแกอยู่ ก็ไม่ได้ไกลจากที่ตรงนี้นัก ผมได้แต่เก็บความคาใจนี้ไว้ เมื่อผมตอบกลับไปว่า ไม่ต้องเป็นห่วงน้องกบ น้าดวงยิ้มให้ แล้วเดินลงศาลา จำอ้าวไปทางฝูงวัว ผมจึงลุกขึ้นเดิน ไปหยุดอยู่ตรงทางขึ้นลงศาลา มองตามไปอย่างไม่เข้าใจ ที่น้าดวงย่ำฝีเท้าเดินตามฝูงวัวไปในระยะที่ห่าง ไม่มีท่าทีว่าจะเดินถึงฝูงวัวสักที ก็จะเดินถึงคนเลี้ยงวัว หลานคงหิวไส้เกี่ยวกันพอดี เมื่อมองตามไปเรื่อยๆผมสังเกตเห็นไกลๆลุงคนเลี้ยงวัวได้ต้อนเข้าคอกอย่างเสร็จสรรพ ตอนนั้นน้าดวงแกเดินหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อาจเป็นเพราะความสลัวของยามค่ำคืนก็เป็นได้ ผมหันไปถามน้องกบว่า เห็นน้าดวงไปทางไหน แต่เมื่อหันกลับไป ผมกลับไม่เห็นน้องกบแล้วครับ ผมรีบวิ่งลงจากศาลา ตามหาน้องเขาจนทั่วบริเวณก็ไม่พบ จึงตัดสินใจโทรหาพี่บีม ว่าจะขับรถถึงหรือยัง ตอนนั้นใจเสียแล้วครับ ไม่รู้จริงๆว่า น้องเขาเดินไปได้อย่างไร ในเมื่อผมยืนขวางทางขึ้นลงศาลาอยู่ มีอย่างเดียวก็คือ น้องกบต้องกระโดดลงจากจุดใดจุดหนึ่งตอนอยู่บนศาลา หรืออาจจะตามน้าของตัวเองไปเพราะความหิว นาทีนั้นผมเริ่มไม่แน่ใจ เลยตะโกนออกไปอีกครั้ง น้องกบ ได้ยินหรือเปล่า ตอบพี่หน่อย น้องอยู่ตรงไหน ในขณะเดียวกัน พี่บิมรับสาย และถามผมด้วยน้ำเสียงตกใจ เบิร์ด เอ็งอยู่ไหนวะ พี่ขับวนมาสิบรอบแล้ว ผมตอบว่าอยู่ที่เดิม พี่บิมได้ฟัง ก็บอกกับผมว่า ให้รอพี่ตรงนั้น ห้ามไปไหน พอวางสาย ผมก็ตัดสินใจจะวิ่งไปบอกกับน้าดวงว่าน้องกบหายไป เผื่อว่าลุงเจ้าของวัว จะออกมาช่วยตามหาน้องกบด้วย แต่เมื่อผมเดินไปตรงจุดที่เป็นคอกวัว ผมแทบช็อก นาทีนั้น เป็นนาทีที่บีบหัวใจของผมมากที่สุดในชีวิต ภาพเบื้องหน้าซึ่งห่างจากผมยืนอยู่แค่ไม่กี่เมตร ปรากฏว่าเป็นน้าดวงกับน้องกบ ช่วยกันทั้งล้วง ทั้งควักลงไปที่ท้องของวัวตัวหนึ่ง ปากของทั้งคู่ เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือด ท่ามกลางเสียงวัวตัวอื่นที่แตกตื่นอยากจะออกจากคอก นาทีนั้นลุงเจ้าของวัว ก็วิ่งกระเจิงออกจากบ้านตัวเอง วิ่งไปตามถนนอย่างไม่คิดชีวิต ในขณะเดียวกับผม ที่กำลังช็อกกับภาพตรงหน้า ผมมั่นใจว่าถึงแม้ไฟฉายจากมือถือ จะไม่สามารถทอดยาวส่องสว่างไปถึงผีทั้งสองตนได้ แต่ทว่าชุดของน้าดวงและน้องกบ ทำให้ผมมั่นใจว่าใช่ทั้งคู่จริงๆนาทีนั้น ผมวิ่งออกมาแบบไม่คิดชีวิต พอออกมาจากตรงนั้นได้ ก็ขึ้นไปนอนหมอบที่พื้นศาลา แต่รู้สึกได้ว่า ทั้งคู่ตามมาจริงๆสองน้าหลาน กำลังเคลื่อนตัวเข้ามายังศาลาอย่างช้าๆ ผมได้แต่สวดมนต์อยู่ในใจ เพราะตัวมันแข็งไปหมด ไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้เลย จนกระทั่งน้องกบ เคลื่อนตัวเข้ามาหยุดอยู่ข้างศาลา ใบหน้านั้นสยะยิ้มออกมา ปากและคาง เต็มไปด้วยรอยเลือด จ จากนั้น ก็แลบลิ้นเลียฝีปากโดยรอบ ลิ้นสีเทาสักๆแถมมีขนาดที่ยาวมาก มันยาวจนลงมาถึงลำคอเลยก็ว่าได้ น้องกบจดจ้องมายังที่ผม ในขณะที่ผม สวดภาวนาขอให้พระคุ้มครอง จากนั้นเธอก็พึมพำออกมาว่า
กูจะกิน กูจะกิน
นาทีนั้น หัวใจของผมมันเต้นแรงรัวไม่เป็นจังหวะ จนกระทั่งนาดวง เดินมาถึงตัวหลาน นาดวงแกพูดออกมาว่า
ปล่อยเข้าไป เราอิ่มแล้ว
หลังจากนั้น ผมไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น มารู้สึกตัวอีกที เมื่อได้ยินเสียงของพี่บีมและมือหนักๆตบลงมาที่ใบหน้าของผมแบบไม่ยั้ง ไอ้เบิร์ดตื่น ตื่นเร็ว ไอ้เบิร์ด เมื่อผมลืมตาขึ้นมาเจอหน้าพี่บีม ผมน้ำตาไหลเลยครับ ผมร้องออกมาว่า ผมเห็นผีปอบ พี่บีมบอกจะเล่าทีหลัง ตอนนี้ ขอให้รีบออกจากศาลานี้ซะก่อน เมื่อผมกลับถึงบ้าน ผมเล่าเหตุการณ์ที่เจอให้ครอบครัวฟัง พ่อกับแม่ได้แต่หาพระมาคล้องคอให้ผม ส่วนพี่บีม บอกว่าเขาขี่รถวนหาผมที่ศาลารอรถนั้นอยู่เป็นชั่วโมง รู้สึกตังหงิดใจ ตอนโทรหาล่าสุดแล้ว ว่าได้ยินเสียงผู้หญิงถามผมว่า เมื่อไรพี่ชายจะมารับ จึงจอดรถ ยืนสวดมนต์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ช่วยเปิดทางหาน้องชายให้เจอ จนกระทั่งเห็นผมนอนสลบอยู่บนศาลา พ่อก็เล่าให้ฟังว่า สมัยที่ผมยังเด็ก เคยมีคนไปนั่งศาลารอรถตรงนั้น ถ้าช่วงกลางวันไม่เป็นไร แต่เลยผีตากผ้าอ้อมเมื่อไหร่ มักจะเจอสองหน้าหลานที่ชื่อดวงกับกบ ขี่รถมานั่งอยู่ในศาลา ซึ่งทั้งสอง ยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ตาย เหมือนเป็นครึ่งคนครึ่งผีดิบ คนที่พบเห็น หรือโดนแก่เล่นงาน มักจะเรียกทั้งคู่ว่าเจ้าของศาลา เพราะไม่เคยเห็นว่าทั้งสองอยู่ในหมู่บ้านไหน แต่ชอบบอกกับคนอื่นว่า ตนเองอาศัยอยู่ในหมู่บ้านถัดจากศาลารอรถนี้ไป พอไปถามคนละแวกนั้น ก็ไม่มีใครรู้ใครเคยเห็น เอาจริงๆผมเคยฟังเรื่องปอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ก็ไม่เคยเห็นกับตาของตัวเอง จนกระทั่งครั้งนี้แล้วครับ เป็นครั้งแรก และครั้งเดียวในชีวิต ที่ผมไม่เคยลืม และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกด Subscribe ให้กับเรา และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนในคลิปต่อไป